โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็มีแอปเกมหาเงินเข้า Wallet ฟรีนะครับ จะเอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆกันนะครับ ซึ่งแอปเกมนี้เนี่ยเป็นเกมฟรีนะครับ สามารถดาวน์โหลดไปเล่นได้เนาะเป็นเกมบนมือถือนะครับ รองรับทั้ง iOS แล้วก็ Android เลย แล้วก็ของรางวัลของเกมนี้เนี่ยก็จะมีการเติมเงินมือถือแล้วก็บัตร True Money นะครับ ซึ่งผมได้ทำการแลกไว้ละในส่วนของบัตร True Money เนาะก็แลกไว้ 2 ใบนะครับ จะเป็นบัตร True 1,000 บาทนี่เขาส่งรหัสมาให้แบบนี้เลยนะ แล้วก็เป็นบัตร True 500 นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเติมให้เพื่อนๆดูสดๆเลยนะ ว่าบัตร True ที่เขาส่งมาเนี่ยใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ โอเค อันนี้จะเป็นรหัสบัตร True ใบแรกนะครับ เป็นบัตร True 1,000 บาทเนาะก็เดี๋ยวมาลองเติมกันดูนะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้รับเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับบัตร True ใบนี้ก็ได้จริงนะครับ โดนหักค่าธรรมเนียมไปเหลือ 750 บาท อันนี้ใบที่2นะครับ จะเป็นบัตร True 500 บาทเนาะเดี๋ยวเราก๊อปรหัสไปเติมกันเลย โอเคสำหรับใบที่ 2 บัตร True 500 ก็ใช้ได้จริงนะครับแอปเกมนี้เนี่ยสามารถที่จะถอนเงินได้จริง ๆ นะครับ ก็ถ้าใครที่สนใจอยากจะหาบัตร True มาเติมแอป True Money Wallet แบบนี้เนี่ยก็สามารถที่จะรับชมคลิปวิดีโอนี้ได้เลยเนาะแล้วก็คลิปนี้นะครับมีอั่งเปา 100 บาทจะมาแจกให้กับเพื่อนๆด้วยนะ ถ้าใครที่ไม่อยากพลาดนะครับ ก็รับชมคลิปนี้ให้จบนะครับผมโอเคนะครับ ก็สำหรับแอปเกมนะครับ ที่ผมจะเอามาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้เนี่ยเป็นเกมที่มีชื่อว่า Happy Dummy นะครับ เป็นเกมเล่นไพ่นะครับ เล่นสล็อตอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งแอปเกมเกมนี้เนี่ยสามารถเล่นได้ฟรีเนาะไม่จำเป็นที่จะต้องลงทุนเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับ ก็ใครที่ยังไม่เคยเล่นสามารถลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะ ผมทิ้งลิงก์ของแอปเกมนี้ไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับ ในส่วนของแอปเกมนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักแอปเกมนี้เนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ ในตัวเกมเนี่ยมันจะมีเงินอยู่ 3 อย่างนะ จะเป็นเหรียญทองด้านซ้ายสุดนะครับ แล้วก็เพชรตรงกลาง แล้วก็เป็นเหรียญดาวด้านขวานะครับ การที่เราจะหาเงินจากเกมเกมนี้เนี่ยคือเราจะต้องเก็บอันนี้นะที่เป็นเหรียญดาวอันเนี้ยนะครับ เพื่อที่จะนำไปแลกเป็นบัตร True Money หรือว่าเงินเติมมือถือนั่นเองนะครับ ซึ่งเหรียญดาวตรงนี้หาได้จากไหนบ้างนะครับ ก็หลายส่วนเลยเนาะส่วนแรกนะครับ ถ้าเพื่อนๆเป็น ผู้เล่นใหม่นะครับเพิ่งสมัครสมาชิกเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปกดตรงหมวดที่มันเขียนว่าเชิญได้ นะครับ มันจะมีช่องให้กรอกรหัสโค้ดอยู่เนาะ ก็หลังจากที่เพื่อนๆกรอกเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้รับเหรียญดาวฟรีนะครับ300 เหรียญเนาะแล้วก็สำหรับช่องทางในการหาเหรียญดาวอื่นๆนะครับ ก็คือการเล่นทัวร์นาเมนต์ของ ทางแอปเกมเขานั่นเองนะครับโดยเราสามารถที่จะดูได้นะว่าแต่ละช่วงเวลาเนี่ยแอปเกมเขาจัดกิจกรรมอะไรบ้างเนาะกดไปที่รูปดาวตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ เขาก็จะมีเขียนนะตั้งแต่พวกกิจกรรมอะไรแจกเหรียญแจกทองอะไรต่างๆนะครับนี่ สามารถกดเข้ามาดูรายละเอียดได้นะครับโดยตอนนี้เนี่ยเขามีเป็นเหมือนกิจกรรมจัดอันดับอยู่นะครับก็เป็นกิจกรรมจัดอันดับกำไรนี่อันนี้นะครับเป็นกิจกรรม จัดอันดับ เกมไก่ชนนะนี่ถ้าใครที่ไปเล่นเกมไก่ชนนะครับแล้ว มีแต้มเป็นอันดับที่1เนี่ยจะได้รับบัตรทรู300เลยนะโดยไอเกมไก่ชนเนี่ยมันก็จะอยู่หน้าแรกนะครับนี่เกมนี้ เนี่ยสามารถกดเข้าไปเล่นกันดูได้นะ เนี่ยก็หน้าตาของตัวเกมจะเป็นประมาณนี้นะครับมันก็จะให้เราเลือกลงเดิมพันระหว่างฝ่ายแดงกับฝ่ายน้ำเงินเนาะแล้วก็มานั่งรอลุ้นนะว่าไก่ตัวไหนมันจะชนะ นะครับนี่เห็นไหมมันจะมีซ้ายกับขวาเนาะก็เดี๋ยวผมลองลงให้ดูแล้วกันนะผมจะลงเป็นฝ่ายแดงแล้วกันเนาะโดยเราสามารถปรับเดิมพันได้นะนี่ ว่าจะลง 100K 500K อะไรอย่างเงี้ยนี่ผมลงฝ่ายแดงไป 100K ประมาณนี้นะครับเกมนี้ก็เล่นง่ายๆเนาะแค่วางเดิมพันนะครับก็ลองไปเล่นกันดูนะ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบเล่นสล็อตนี่ทางแอปเกมนี้เขาก็มีเกมสล็อตให้เล่นนะนี่ก็จะเป็นอันนี้เลย เกมสล็อตที่เขาเปิดให้เล่นก็มีประมาณนี้นะ มีหลากหลายเกมมากๆเลยเนาะซึ่งเดี๋ยวก็จะมีเกมเปิดใหม่เร็วๆนี้นะครับเกมอันนี้ผมรู้สึกจะยังไม่เคยเล่นนะเดี๋ยวขอลองโหลดเข้าไปเล่นกันดูสักนิดนึงแล้วกัน รู้สึกมันจะบั๊กนะครับเมื่อกี้นี้กดเข้าไปมันเด้งไปที่เกมไก่ชนนะก็รู้สึกว่าแอปเกมนี้มันยังบั๊กอยู่นะครับก็ให้เพื่อนเลือกเป็นเกมหมูก็ได้นะครับเกมนกฟินิกซ์ก็ได้นะถ้าใครอยากจะเล่นสล็อตนะครับ ซึ่งการเล่นสล็อตเนี่ยเราจะได้เงินด้วยนะถ้าเราไปกดที่ตรงนี้นะครับอันดับสะสมแต้มเนาะนี่ กดเข้ามาแล้วให้เพื่อนกดลงชื่อก่อนนะครับค่อยไปเล่นสล็อตนะเนี่ยเห็นไหมก็ถ้าคนที่ชอบเล่นสล็อตเนาะเราก็เลือกตรงนี้เป็นหมวดสล็อตนะครับนี่ถ้าใครที่ไปปั่นสล็อตจนมีคะแนนติด อันดับ1เนี่ยจะได้รับบัตรทรู500เลยนะนี่ ลองกดเข้าสู่เกมดูนะมันก็จะเด้งมาที่หน้าสล็อตนะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกเหมือน ทางเกมมันยังบั๊กอยู่หรืออะไรสักอย่างนะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะอาจจะเป็นที่ว่าผมไปวางเดิมพันไว้หรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกัน นะครับก็เดี๋ยวพาไปดูเมนูอื่นกันก่อนแล้วกันเนาะ ในส่วนของการหาเหรียญดาวหาได้จากไหนอีกนะครับจริงๆต้องบอกเลยนะว่าแอปนี้เนี่ยมันหาได้หลากหลายมากๆเลยนะครับนี่ตรงนี้ก็ทำได้นะที่มันเขียนว่าทัวร์นาเมนต์นะตรงนี้ลองกดเข้าไปดูกัน หมวดตรงนี้นะครับหลังจากเพื่อนๆกดเข้ามาให้เพื่อนๆกดไปที่อันนี้นะ จะเป็นคนครบเริ่มเกมตรงนี้ มันจะมีอยู่ห้องหนึ่งนะครับที่เราสามารถไป หาเหรียญดาวได้ก็จะเป็นห้องนี้เลยนะ จะมีผู้เล่นทั้งหมด 8 คนนะครับ การเข้าไปเล่นเนี่ยเราจะต้องเสีย 10 เพชรเนาะถ้าเราชนะเนี่ยเราจะได้รับ 400 เหรียญนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะทำกันได้นะครับเนี่ยเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็นอกจากนี้จะมีพวกทัวร์นาเมนต์นะครับให้เรามาลงทะเบียนได้ด้วยนะทัวร์นาเมนต์พวกนี้เขาก็จะจัดอยู่ทุกๆวันเลยจัดเรื่อยๆเลยนะครับสามารถกดดูได้ทุกเมนูเลยนะ เนี่ยลองไปกดดูกันนะครับใครชอบเล่นอันไหนก็ลองกดดูนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูหมวดการแลกของรางวัลเนาะก็การแลกของรางวัลนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยกดไปที่ รูปเหรียญ coin หรือว่าเหรียญดาวตรงนี้นะก็หลังจากนั้นกดที่รูปมือสีขาวๆนะครับ มันก็จะเด้งมาที่หน้าแลกของรางวัลนะครับซึ่งการแลกของรางวัลเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะว่าสามารถแลกได้2อย่างจะเป็นการเติมเงินมือถือกับการแลกบัตรทรูนะครับการเติมเงินมือถือเนี่ย มันจะมีค่าย AIS dtac แล้วก็ True Move เนาะซึ่งนะครับแอปนี้เนี่ยของเขาจะเอามาลง stock เนี่ย ทุกๆ 10 โมงเช้ากับบ่าย 2นะถ้าใครที่อยากจะแลกของรางวัลเนี่ยให้เข้ามาช่วงนี้เนาะเพราะว่าแอปนี้คนเขาก็เล่นเยอะนะครับแล้วเวลาแลกของรางวัลเนี่ยคนมันก็แย่งกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็ถ้าใครที่จะแลกของรางวัลให้เข้ามาแลกช่วง 10 โมงกับบ่าย 2นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นการแลกบัตรทรูนะบัตรทรูเนี่ยก็จะมี150 300 500แล้วก็ 1,000 นะครับบัตรทรู150เนี่ยเราก็จะต้องใช้เหรียญดาวเนี่ยอยู่ที่ 15,000 เหรียญนะครับซึ่งแอปนี้เนี่ยมีข้อดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าการแลกของรางวัลเนี่ยใช้เวลาแค่1วันเท่านั้นเองถ้าเพื่อนๆแลกวันนี้นะครับพรุ่งนี้เนี่ยเพื่อนๆจะได้รับบัตรทรูเลยโดยการรับบัตรทรูเนี่ยก็กดมาที่บันทึกตรงนี้เนาะเขาจะส่งมาให้เราทางนี้นะครับนี่เป็นรหัสบัตรแบบนี้เลยนะเนี่ยอันนี้เป็นประวัติที่ผมเคยแลกนะ เยอะมากนะครับหลายพันละจากแอปนี้เนาะแล้วก็รหัสเนี่ยใช้ได้จริงทุกใบนะครับก็ถ้าคนไหนนะครับที่ยังไม่รู้จักแอปนี้เนาะก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับไม่เสียหายนะเป็นแอปที่เล่นได้ฟรีไม่ต้องลงทุนเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับแอป Happy Dummy นะครับผม โอเคครับแล้วก็อย่างที่บอกไปนะว่าคลิปนี้เนี่ยมีอั่งเปา100 บาทจะมาแจกให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับซึ่งการรับซองเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ Google Form ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะก็เพื่อนๆกดมาก็จะเด้งมาที่หน้านี้เนาะ ก่อนจะไปรับซองเพื่อนๆต้องหารหัสให้เจอนะครับจะเป็นตัวเลข3ตัว ผมซ่อนไว้อยู่ภายในคลิปนี้แหละถ้าใครที่ดูคลิปจบเนี่ยหาเจออย่างแน่นอนเนาะก็ให้นำรหัสตรงนั้นเนี่ยมากรอกนะครับเพื่อนๆก็จะสามารถไป รับซองอั่งเปาที่ผมสร้างไว้ให้ได้นะ เนี่ยนะครับถ้าเพื่อนๆตอบถูกมันก็จะเด้งมาที่หน้านี้เพื่อนๆสามารถที่จะกดที่ลิงก์ซองเพื่อรับของรางวัลหรือว่าซองอั่งเปาที่ผมจัดทำขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับถ้าใครพลาดซองอั่งเปานี้ก็กดไลค์กดติดตามไว้นะก็ผมแจกซองอั่งเปาค่อนข้างที่จะบ่อยแทบทุกคลิปเลยถ้าใครที่ติดตามช่องของผมเนี่ยก็มีโอกาสได้รับอยู่แล้วนะครับในส่วนของอั่งเปา True Money Wallet นะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะผมก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ